บาลปุ๊บหนูก็บอกที่เคาน์เตอร์เลยคุณหมอคะหนูขอพบคุณหมอเปี่ยมรัตน์ก่อนได้ไหมเขาบอกทำไมอ่ะก็เขานัดนอนวันนี้นี่จะผ่าแล้วนี่นู่นเตียงนอนบอกไม่หนูไม่ไปก็หนูจะขอพบคุณหมอก่อนก็หนูตรวจแล้วหนูไม่เจอเนี่ยมันหายไปก้อนที่จะผ่าเนี่ยหนูก็บอกอ่ะพบก็พบพอเสร็จปุ๊บเขาก็นัดหนูไป พอคุณหมอเปี่ยมรัตน์บอก ขึ้นเตียง ถอดเสื้อขึ้นถอดเสื้อในหนูก็บอกอ่ะถอดเสร็จปุ๊บตรวจตรวจตรวจ หนูก็เฮ้ยเขาบอกมันหายไปไหนวะทำไมไม่เจอวะเฮ้ยเขาบอก
เดี๋ยวจะยกป้ายแล้วนะ
แล้วเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวถ้าไม่จบจะยกป้ายแล้วนะ
พี่แล้วพอเสร็จหมอตรวจเสร็จนะหมอบอกถอดเสื้อเลยลุกขึ้นถอดเสื้อเลยเอาถอดก็ถอดวะเขาบอกสงสัยจะรอดเขียงแล้วมั้งหนูนึกดีใจเฮ้ยกูรอดเขียงแน่ๆสาธุสาธุพอหมอบอก ยกเลิกการนอนพี่แค่นั้นแหละหนูแบบอยากจะกระโดดกอดหมอเลยอะแบบ ต้องขอบคุณเบต้ากลูแคนนะคะพี่เพราะหนูทานไป6 กล่องแล้วหนูหายจริงถ้าอยากรู้หนูมีใบหมอนัดนะแล้ววันที่17เนี่ยคือหมอนัดหนูไปตรวจอีกทีเอ็กซเรย์อีกทีหนึ่งแล้วก็วันที่24กันยานี้หนูฟังผลอีกรอบหนึ่งถ้าหายไม่มีนะพี่คือหนูบอกเลย ขอบคุณค่ะ